มาแล้วทุกคน ทุกคนนะ วันนี้ข้าพเจ้ามาเฝ้า นกกินมากไม้นะ ตัวนี้นะ ต้นนี้นะต้นน้อยๆนะ ข้าพเจ้าจะไปหาที่นั่งก่อนนะ แปลงในบอนนะ ต้นไม้ที่อันนกมากินเป็นต้นนี้นะ ต้นนี้นะ ต้นนี้กับมีต้นหนึ่งอยู่นี่นะ ต้นนี้นกก็กินนะต้นนี้นะ ข้าพเจ้าสิฟ้องเบิ่งว่าสิ ได้ยิงบ่เนาะ วันนี้นะ สิมีนกมากินบ่เนาะ ทุกคน มามองนะ เด้อทุกคน นะทุกคนนะ ข้าพเจ้าจะลงไปเก็บเนาะ เมื่อกี้ก็ยิงตก ทึกสองตัวอยู่เจเจพุ่นเนาะ ข้าพเจ้าจะลงไปเก็บเนาะ คือสีบุมีนกมาแล้ว ข้าพเจ้าจะลงไปเก็บนะ นะ ไปเก็บเบิ่งว่าจะเก็บได้บ่เนาะ ก็ยิงอยู่เจเจพุ่นเนาะเจพุ่น น่าจะตกอยู่อันห้อยจากนั้นนะ ตกอยู่ในห้อยไหนห้อยอัน น่าจะตกอยู่ในอันนะ ตัวนั้นตกอยู่หัน นี่ เห็นที่ตัวเดียวยัง ยังอีกตัวหนึ่งนะ เห็นที่ตัวเดียวนะพี่น้องน่าจะตกอยู่ในนี้ใช่ปะ เห็นที่ตัวเดียว ข้าพเจ้าจะดักไฟใส่วันนี้นะ ก็วันนี้ก็ลืมเอามีดมา อุปกรณ์ เดี๋ยวนี้ก็กำลังจะสุกแล้วนะ กำลังจะสุกเลย คือ น่าจะสุกแล้วนะ น่าจะสุกเลยนะ นี่ ข้าพเจ้าจะกินข้าววันนี้นะ ข้าวที่ห่อมานะ ตัวนี้ เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็กินข้าวแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็สิกลับนะ กลับบ้านนะ มาวันนี้ก็ได้แต่ตัวเดียวนะตัวที่ข้าพเจ้ามาย่างกินนะ นี่ข้าพเจ้าก็จะกลับเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะกลับเลยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะกลับเลยเด้อทุกคน นี่เป็นทางที่อัน เมื่อกี้ข้าพเจ้ามานะ อุ้ย